สวัสดีครับพบกับช่อง MangaMUNG กันอีกเช่นเคยนะครับผมหายหน้าหายตากันไปนานมากเลยนะครับผมแล้วผมก็กลับมากับประเด็นสุดร้อนแรงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยนะฮะจริงๆก็เรียกได้ว่าร้อนแรงมาจนถึงปัจจุบันเลยนั่นแหละเนาะนั่นก็คือประเด็นดราม่าของสำนักพิมพ์ luckpim นั่นเองนะครับผมซึ่งประเด็นดราม่าครั้งนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่เขาเก็บกดกันมานานเนาะรวมถึงตัวผมด้วยนะครับที่รู้สึกว่าโมโหมากๆเลยนะฮะเวลาที่จะเก็บหนังสือของค่าย luckpim มาแต่ละทีเนี่ยมันจะต้องมีปัญหานี้ตลอดเลยนะครับนั่นก็คือการผลิตหนังสือออกมาไม่พอต่อความต้องการของผู้ซื้อนั่นเองนะฮะแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็นดราม่าเนี่ยผมขอพูดถึงสำนักพิมพ์นี้สักเล็กน้อยก่อนละกันนะเผื่อใครที่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมสำนักพิมพ์ luckpim นะฮะเป็นสำนักพิมพ์ที่เรียกได้ว่าเปิดตัวมาได้ไม่นานมากนะครับผมเป็นน้องใหม่ในวงการมังงะประเทศไทยเลยก็ว่าได้เนาะแต่ว่าเมื่อเขาเปิดตัวออกมาเนี่ยก็เป็นที่น่าจดจำเลยนะฮะเพราะเขาเปิดตัวมาเรียกได้ว่าพลิกวงการมังงะในประเทศไทยเนื่องจากมีการใช้กระดาษกรีนลีดหรือว่ากระดาษถนอมสายตาในการผลิตหนังสือนะครับผมมีการซีลหนังสือแบบสูญญากาศซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยสำนักพิมพ์อื่นๆเขาไม่ทำกันนะฮะยังใช้การซีลแบบใส่ห่อพลาสติกธรรมดาอยู่เลยนะผมซึ่งมันเรียกได้ว่าปฏิวัติวงการหนังสือในประเทศไทยเลยนะฮะเนื่องจากคุณภาพที่ได้มากับราคาที่ค่อนข้างยุติธรรมนะครับผมจึงทำให้ค่าย luckpim นะฮะเรียกได้ว่าขึ้นมาอยู่บนจุดสูงสุดของวงการหนังสือการ์ตูนไทยณตอนนั้นเลยนะครับผมเพราะว่าหลายๆค่ายเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาคุณภาพตาม luckpim ให้ทันเลยนะฮะเรียกได้ว่าเข้ามาปฏิวัติวงการหนังสือในประเทศไทยให้ดีขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของหนังสือ luckpim นะฮะแต่เรามาเข้าเรื่องประเด็นดราม่ากันต่อเลยดีกว่านะครับผมด้วยความที่ว่าคุณภาพหนังสือการ์ตูนของค่ายนี้เนี่ยมันดีจัดๆเลยนะฮะทำให้เหล่านักสะสมการ์ตูนเนี่ยชอบที่จะเก็บหนังสือการ์ตูนของค่ายนี้นะครับผม แต่ด้วยความที่ว่า demand หรือว่าความต้องการของท้องตลาดเนี่ยมันสูงนะฮะแต่ว่า supply หรือว่าการผลิตของเขาเนี่ยมันดันต่ำมากๆทำให้หนังสือการ์ตูนเนี่ยมันขาดตลาดนะครับผมจนมีการไปพูดในแฟนเพจของ luckpim นะฮะว่าเมื่อไหร่จะผลิตหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ออกมาอีกเนาะจะ reprint เมื่อไหร่จะอะไรยังไงทางแอดมินเนี่ยก็จะตอบมาแค่ประมาณว่ากำลังรอที่จะ reprint อยู่หรือว่ากำลังทำเรื่องอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งนักอ่านอย่างพวกเราเนี่ยก็รอที่จะเก็บสะสมมันอยู่แล้วเนาะคือถ้าคุณผลิตมาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะซื้อแหละแต่ก็ออกมาช้ามากๆนะคือต่อให้เป็นหนังสือการ์ตูนขายดีเนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็อาจจะต้องรอหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับผมกว่าเขาจะ reprint หนังสือการ์ตูนออกมาซึ่งถ้าย้อนความจริงๆเนี่ยการ์ตูนที่มันมีปัญหาเนี่ยมันคงต้องย้อนกลับไปยุคแรกๆของเขาเลยก็ว่าได้นะแต่ผมจะเอาตั้งแต่ที่ผมพอจะรู้จักค่ายนี้นะฮะนั่นก็คือการ์ตูนเรื่องสารภาพรักกับคุณคางูยะเนี่ยเล่มหนึ่งนะครับผมทั้งนั้นที่มันออกมาน่าจะประมาณเกินสองปีแล้วนะฮะแต่ณปัจจุบันเนี่ยก็ยังขาดตลาดอยู่นะครับผมการผลิตออกมาเนี่ยไม่เคยเพียงพอต่อความต้องการของผู้ซื้อเลยนะครับผมและมันยิ่งถูกใจเหล่าพ่อค้าคนกลางนะฮะเนื่องจากพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะได้ซื้อก่อนเนาะสำนักพิมพ์เนี่ยจะต้องส่งหนังสือไปให้พ่อค้าคนกลางก่อนนะครับผม แล้วพ่อค้าคนกลางบางคนเนี่ยเขาก็มีการกักตุนสินค้านะฮะ และเมื่อกักตุนสินค้าเนี่ยพอสินค้ามันขาดตลาด เขาก็จะค่อยเอามาปล่อยขายในราคาที่มันสูงกว่าตลาดปกตินะครับผม เช่นนะฮะ หนังสือการ์ตูนเนี่ยรับมา แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาทเนี่ย เขาก็จะมาขายในราคาที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับผม คุณฟังไม่ผิดนะฮะ มัน สามถึงสี่ร้อย บาทเลย ทั้งๆที่การ์ตูนตั้งแต่ต้นเนี่ยมันราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทอะแต่คุณเอามาขายในราคาที่มันสูงกว่าเดิมไม่ใช่แค่เท่าตัว แต่มันคือ สามถึงสี่ เท่าตัวเลยนะครับ มันจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเกลียดแล้วก็ไม่แฟร์กับผู้ซื้ออย่างเรามากๆเลยนะฮะ แล้วก็ทางสำนักพิมพ์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีการออกมาจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดสักทีนะครับผมปล่อยให้ปัญหานี้เนี่ยมันมีต่อไปเรื่อยๆเนาะจนหลายคนเนี่ยก็เริ่มทนไม่ไหวนะครับผมบางคนเนี่ยถึงกับเลิกที่จะซื้อหนังสือการ์ตูนของค่ายนี้ไปเลยนะครับผมและด้วยความที่ปัญหาเนี่ยมันคาราคาซังมาอย่างนี้แล้วมันก็แก้ไม่ตกสักทีนะครับผมทำให้เหล่านักสะสมหนังสือการ์ตูนเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดความอดทนแล้วเนาะแล้วก็มีการทำภาพล้อเลียนสำนักพิมพ์นี้ออกมานะครับผมและสุดท้ายก็คือโดนสำนักพิมพ์นี้เนี่ยบล็อกออกมานะครับผมผู้ที่ทำภาพเหล่านั้นเนี่ยก็เลยออกมาพูดกับ community ของตัวเองนะฮะว่าทำไมสำนักพิมพ์รักพิมพ์ถึงได้บล็อกนะครับผมจึงทำให้เหล่าแฟนคลับแล้วก็เหล่านักสะสมการ์ตูนท่านอื่นเนี่ยรู้สึกที่จะโมโหสำนักพิมพ์นี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่คุณทำมาจริงๆอะเนาะนั่นก็คือการทำให้หนังสือการ์ตูนธรรมดาเนี่ยมันกลายเป็นหนังสือการ์ตูน limited นะฮะ แล้วก็รวมถึงประเด็นดราม่าที่เพิ่มเข้ามาก็คือการ์ตูนเรื่อง Blue Period นะครับผมซึ่งเป็นหนังสือการ์ตูนเรื่องใหม่ที่ทาง luckpim เนี่ยซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาตีพิมพ์ในบ้านเรานะครับผมและด้วยความที่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะมีกระแสมาตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับผมพอมาตีพิมพ์ในบ้านเราเนี่ยทำให้มีเหล่าแฟนคลับเนี่ยรอที่จะเก็บสะสมอยู่เยอะมากๆเลยนะฮะ แต่ก็ไม่วายที่จะหมดนะครับผมทั้งๆที่มีการควบคุมการสั่งซื้อแล้วเนาะโดยหนึ่งออเดอร์เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้แค่สองเล่มนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งการสั่งซื้อแบบออนไลน์หรือว่าไปซื้อหน้าร้านก็ตามแต่เนาะแต่มันก็ยังหมดอยู่ดีอ่ะแล้วมันก็ยังไม่พออยู่ดีอ่ะทำให้คนออกมาพูดว่าทั้งๆที่เป็นการ์ตูนหนังสือเล่มใหม่อ่ะแต่ทำไมคุณก็ยังไม่มีการควบคุมแล้วก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อยู่ดีนะครับผมบางคนเนี่ยถึงกับออกมาด่าโต้งๆก็มีนะครับผมแล้วก็บางคนเนี่ยถึงกับพูดว่าถ้าจะผลิตมาน้อยขนาดนี้ไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์มาผลิตแต่แรกก็จบนะฮะให้ค่ายอื่นเขาได้ไปผลิตเถอะเพราะว่าค่ายอื่นเนี่ยเวลาเขาผลิตเขาก็ผลิตแบบเต็มสต็อกของเขาอะแล้วก็ผลิตเผื่อขายยันยันอีกสิบปีก็ยังขายได้อะแต่คือของรักพิมพ์อะแม่งออกมาเดือนเดียวอาทิตย์เดียววันเดียวด้วยซ้ำแม่งหมดแล้วอะบางคนตามหนังสือเรื่อง Blue Period มาตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นนะฮะพอประกาศเข้าลิขสิทธิ์ในไทยอะจะกลับไปซื้ออะแม่งก็ไม่มีอะทำไมวะทั้งๆที่แม่งก็เป็นหนังสือการ์ตูนเรื่องใหม่อ่ะแฟนคลับมันก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนั้นอ่ะแต่ทำไมถึงต้องแบบ ทำไมถึงมีพ่อค้าคนกลางมาซื้อไปโก่งราคาคือมันเป็นอะไรที่มันแย่มากๆเลยนะผมในวงการการ์ตูนอะเนาะและยิ่งทำให้หลายๆคนนะฮะเอียนที่จะเข้ามาซื้อหนังสือการ์ตูนของรักพิมพ์อ่ะอย่างผมคนนึงเนี่ยบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการตามเก็บหนังสือของรักพิมพ์อ่ะอย่างเดือนที่แล้วอ่ะก็คือหนังสือเรื่องคุณคางูยะเล่มล่าสุดอ่ะออกใช่ไหมแล้วก็แฟนเช่าเล่มสิบห้าก็ออก ผมก็ไม่สามารถซื้อได้อะเพราะว่าเดือนที่แล้วผมช็อตอย่างเงี้ย ผมจะมาเดือนนี้ผมมีตังค์แล้วผมจะซื้ออะแม่งก็หาซื้อไม่ได้อะแล้วจะไปซื้อหนังสือมือสองต่อจากพวก resale อะพวกแบบพวกพ่อค้าคนกลางอะแม่งก็ขายกดราคาแล้วจะทำยังไงอะผมก็ต้องรออีกเดือนสองเดือนใช่ไหมกว่าคุณจะ reprint ออกมาคือมันทำให้ผมนะตัวผมเลยนะ ท้อแท้อะกับการตามเก็บหนังสือการ์ตูนเรื่องเนี้ยและบางเรื่องเนี่ยมันหายอย่างน่าเกลียดมากๆเลยนะครับผม แล้วก็หนังสือการ์ตูนอะของรักพิมพ์อะให้คุณตีตาไว้เลยนะคือถ้าคุณจะมาเล่นหนังสือการ์ตูนรักพิมพ์นะคุณจำไว้เลยนะมันจะมีอยู่สามเล่มนะครับผมที่มันจะหมดแทบจะตลอดเลยนะฮะนั่นก็คือหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งนะครับผมผมจะยกตัวอย่างนะฮะนั่นก็คือคุณคังุยะแล้วก็รักไร้เสียงเล่มหนึ่งหาซื้อยากมากๆเล่มที่สิบสองนะครับผมเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้านะครับผมรักลับข้ามหอเนี่ยเคยเป็นเล่มที่หายากมากๆเล่มสิบสองเนี่ยราคาเคยโดดขึ้นไปถึงประมาณสี่ร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เล่มสุดท้ายก็คือเล่มจบนะผมพวกหนังสือเล่มจบเนี่ยจะยิ่งหาซื้อยากเข้าไปอีกเลยนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นหนังสือการ์ตูนที่แบบว่าพอผลิตออกมาแล้วเนี่ยคนจะแห่ไปซื้อเพราะมันเป็นเล่มที่แบบเออคลายปมทุกอย่างอะเนาะซึ่งมันก็แบบยิ่งหาซื้อยากอะพ่อค้าก็ยิ่งโก่งราคาทำไมวะคือหนังสือการ์ตูนของรักพิมพ์อะเมื่อเรื่องนั้นอะจบไปแล้วนะฮะคุณทำใจไว้เลยว่าถ้าคุณจะไปตามเก็บที่หลังอะแม่งตามเก็บยากมากๆอาโฮเกิลอย่างเงี้ยคุณคุณไม่สามารถตามซื้อเก็บแบบครบเซตได้เลยนะฮะณปัจจุบันนะคือคุณต้องไปตามเก็บแยกย่อยทีละเล่มทีละเล่มอะทำไมวะทำไมถึงต้องทำให้มันลำบากขนาดนี้วะทั้งๆที่แบบสิทธิ์ในการผลิตก็อยู่ในมือคุณน่ะ เออ โอเคผมพอกับการดราม่าแล้วดีกว่านะครับคือผมยิ่งพูดเนี่ยก็ยิ่งร้อนเนอะผมจะมาพูดถึงเหตุผลของเขาบ้างดีกว่านะครับผมว่าทำไมเขาถึงสามารถผลิตออกมาได้น้อยนิดขนาดนี้นะฮะอย่างแรกเลยนะฮะนั่นก็คือการซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นเล่มนั่นเองเนาะซึ่งมันแปลกยังไงนะฮะมันแปลกตรงที่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะซื้อมาเป็นเรื่องกันมากกว่านะผมหนังสือการ์ตูนเนี่ยโดยปกตินะฮะเวลาเขาซื้อลิขสิทธิ์หนังสือการ์ตูนมาผลิตเนี่ยเขาจะซื้อมาเป็นเรื่องนะฮะเช่นสยามอินเตอร์จะซื้อหนังสือเรื่องวันพีซนะฮะเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าวันพีซณปัจจุบันอาจจะมาถึงเล่มที่เก้าสิบใช่ไหมณตอนนั้นน่ะมันก็แค่เล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามอ่ะเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์มาแปลไงพอแปลปุ๊บเนี่ยอาจจะส่งไปให้ทางญี่ปุ่นตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วถึงจะผลิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิทธิ์ผูกขาดอะในการซื้ออะในการ reprint อะจึงอยู่ที่ประเทศไทยไงสยามอินเตอร์สามารถ reprint หนังสือการ์ตูนเรื่องวันพีซเมื่อไหร่ก็ได้จะปรับปรุงหนังสือการ์ตูนให้มันมีคุณภาพดีขึ้นก็ได้หรือจะทำให้มันแย่ลงก็ได้คือสิทธิ์มันอยู่ที่ของสยามอินเตอร์อ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ฝั่งญี่ปุ่นอ่ะแต่พอมาเป็นลิขสิทธิ์แบบเป็นเล่มอ่ะผมไม่รู้นะว่าเขาไปคุยสัญญาอะไรกันยังไงอะนะครับแต่คือเวลาที่หนังสือการ์ตูนของรักพิมพ์เนี่ยจะ reprint แต่ละทีอ่ะเขาจะต้องส่งเรื่องไปทางญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นอนุมัติเมื่อไหร่เขาถึงจะ reprint ได้อ่ะเพราะฉะนั้นมันจึงไม่แปลกใจอ่ะเนาะว่าทำไมการตีพิมพ์หนังสือการ reprint หนังสือของรักพิมพ์แต่ละเรื่องเนี่ยมันถึงได้ช้ามากๆนะฮะเพราะมันต้องรอฝั่งญี่ปุ่นอนุมัตินะครับผมต่อมานะฮะนั่นก็คือการผลิตจำนวนหนังสือที่มันน้อยมากๆนะครับผมผมไม่ทราบนะฮะว่าแบบจำนวนในการผลิตเนี่ยใครเป็นคนถือครองนะฮะอาจจะเป็นทางฝั่งของญี่ปุ่นหรืออาจจะเป็นทางฝั่งของรักพิมพ์เองนะครับผม แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นเรื่องของการตลาดอย่างแน่นอนนะฮะ ในเมื่อ demand มันสูงใช่ไหมครับ ความต้องการในตลาดเนี่ยมันสูงมากๆอ่ะ สมมติมีคน สองหมื่น คนน่ะ รอซื้อหนังสือการ์ตูนเรื่องนึงอยู่อ่ะ เขาผลิตหนังสือการ์ตูนเรื่องนั้นออกมา หนึ่งหมื่น เล่มอ่ะ ยังไงเขาก็ขายหมดใช่ไหม ในเมื่อคนสองคนแย่งหนังสือหนึ่งเล่มอ่ะ ยังไงเขาก็ขายหมดอยู่แล้วอ่ะ เขาไม่จำเป็นจะต้องมารับความเสี่ยงในเรื่องของการสต็อกสินค้า ในเรื่องของการผลิตออกมาและอาจจะไม่มีคนซื้อ อย่างนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ Luckpim มีแต่ได้กับได้อ่ะคุณ ผลิตออกมาก็ขายได้ ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งสต็อกสินค้า แล้วเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งเห็นหัวคนที่รออยู่อีกประมาณหมื่นคนที่เหลือ คือก็อยากจะผลิตแค่นี้อ่ะ ผมอยากรับความเสี่ยงแค่นี้อ่ะ สำนักพิมพ์ไม่อยากรับความเสี่ยงที่มันเยอะไปเกินไปกว่านี้อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันจึงตกมาอยู่ที่ผู้ซื้ออย่างพวกเราที่แบบรอซื้อหนังสือการ์ตูนเรื่องนั้นใช่ไหม ซึ่งมันก็โยงมาถึงข้อสุดท้ายอ่ะ นั่นก็คือการแก้ปัญหาของคุณที่มันห่วยแตกมากๆอ่ะ ก็คือพ่อค้าคนกลางใช่ไหม เมื่อเขารู้ว่าหนังสือการ์ตูนของค่ายเนี่ยแม่งขาดตลาดบ่อยมากๆอ่ะ ไม่แปลกอ่ะที่คนที่เขาได้มาก่อนอ่ะ เขาจะกักตุนสินค้าของเขาอ่ะ ผู้ซื้อทั่วไปอ่ะได้สินค้าอย่างน้อยเลยนะ หนึ่งวันหลังจากที่พ่อค้าคนกลางได้มา เมื่อพ่อค้าคนกลางได้มาปุ๊บอ่ะ เขาอาจจะขายแค่ครึ่งเดียวอ่ะ อีกครึ่งนึงเขาเก็บเอาไว้อ่ะใช่ไหม พอสินค้าเรื่องนั้นมันขาดตลาดเมื่อไหร่อ่ะ เขาก็เอามาปล่อยแบบโก่งราคาคุณ แล้วทีนี้สำนักพิมพ์อ่ะก็ไม่ยอมแก้สักทีอ่ะ ซึ่งมันแก้ไขง่ายๆอ่ะ ก็แค่คุณผลิตสินค้าที่เป็นราคา standard ออกมาให้พอต่อความต้องการของผู้ซื้ออ่ะ แค่นั้นน่ะ พวกพ่อค้าหัวพวกเนี้ยแม่งก็ไม่สามารถซื้อได้แล้วป่ะ ขอโทษที่อาจจะพูดคำหยาบนะ แต่คือมันเป็นสิ่งที่แบบน่าโมโหจริงๆ ทั้งๆที่การกำจัดพ่อค้าคนกลางพวกเนี้ยมันทำง่ายมากๆอ่ะ แต่คุณกลับไม่ทำอ่ะ แล้วคุณปล่อยให้ผู้ซื้อทั่วไปอ่ะไปแก้ปัญหากันเอาเองอ่ะ แล้วคุณก็ปล่อยให้เขารอ รอ รอ รออย่างมีความหวังอ่ะ ทำไมอ่ะ ทั้งๆที่สิทธิ์มันก็อยู่ที่คุณอ่ะ คุณสามารถจัดการมันได้ แต่คุณไม่เลือกที่จะทำอ่ะใช่ไหม ทีนี้แหละปัญหาของคุณน่ะ หลังจากนี้มันคือเรื่องของชื่อเสียงแล้วแหละ มันไม่ใช่เรื่องของการผลิตเรื่องของคุณภาพแล้ว มันจะเป็นมุมมองของนักอ่านที่มองไปยังค่ายคุณแล้วแหละว่าคุณทำตัวยังไงอ่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย แค่ณตอนนี้นะครับผม นักอ่านหลายคนก็จะมองสำนักพิมพ์รักพิมพ์ว่าเป็นหนังสือการ์ตูนที่พรีเมียมก็จริง ราคาดีจริง แต่ว่าณปัจจุบันแม่งเป็นหนังสือการ์ตูนที่หายาก แม่งแรสัสๆ แม่งหาซื้อไม่ได้ และแม่งเมื่ออยู่ในมือพ่อค้าคนกลางเมื่อไหร่ ราคาแม่งอัพแน่นอน มันกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วอ่ะ คุณคิดดูดิในเมื่อคุณสร้างแบรนด์มาดีขนาดนี้ แต่ทำไมคุณถึงปล่อยให้มันพังลงได้วะ ทั้งๆที่แบบว่าหนังสือการ์ตูนของคุณแม่งก็คุณภาพดี คนรอซื้อก็เยอะอะ คือถ้าคุณแก้ปัญหาพวกนี้ได้นะเว้ย คุณแม่งจะกลายเป็นสำนักพิมพ์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยเว้ย สยามอินเตอร์ไม่สามารถทำหนังสือที่มี packaging ดีเท่าคุณได้ วิบูลย์กิจไม่สามารถทำคุณภาพหนังสือให้ดีเท่าคุณได้ ฟินิกซ์ต่อให้คุณภาพหนังสือเขาดีจริง แต่เขาไม่สามารถทำราคาให้มันต่ำเท่าของคุณได้อะและถ้าคุณยิ่งปรับปรุงปัญหาที่ผมพูดไปอะคุณแม่งจะกลายเป็น the best manga publisher of Thailand เลยนะเว้ย จะกลายเป็นสำนักพิมพ์มังงะที่ดีที่สุดในประเทศไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมออกมาพูดอ่ะมันไม่ใช่เพื่อการ Discredit นะ แต่เพื่อเป็นการพูดถึงสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์หนึ่งที่ผมรักมากๆนะครับผม คือผมค่อนข้างที่จะ respect แนวคิดในการพัฒนาวงการของเขานะเว้ย คือ luckpim อ่ะเป็นตัวจุดประกายหรือว่าเป็นผู้ run วงการมังงะในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะ แล้วผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นต่ออ่ะ ผมไม่อยากให้มันมาหยุดกับการที่แบบคุณผลิตหนังสือออกมาน้อยต่อความต้องการ มันเป็นแค่นั้นเลยจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นนะฮะผมอยากให้ปรับปรุงสักนิดนึงนะครับผมเรื่องนี้ขอฝากไปถึงรักพิมพ์ด้วย เอ่อส่วนตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรที่จะพูดมากไปกว่านี้แล้วนะฮะ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะผมผมอยากเห็นความคิดเห็นของท่านอื่นมากๆเลยนะผมเกี่ยวกับประเด็นนี้เนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมคงขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ